อืม พาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องยามแลงได้ออกมาพี่น้อง อากาศเย็นๆยามแลง
เห็นบ่เนี่ย
อืม มาขุดมันแทงนอพี่น้อง
นี่
มากับป่า สองคน
นี่เพื่อนหนึ่ง
ขุดจะข้าวว่าสันวะ
นี่
อืม เอาไปต้มกินแน่เอาไปปลูกแน่พี่น้อง มันแซงแทงนอ บรรยากาศไก่คำพี่น้อง อ้าวนกหนูกำลังห่องสิเขาหั่งบ่
อืมนะ
อืม ละลายหลายแล้ววะ
แต่มันเกลียดกันมัน มันออกงอกัน
พอนอหัวติ
เหงา
อืม ออกนอหัวออกนอเงาพี่น้องออกเป็นเพื่อนๆเลยยามนี่ แต่ยามหนึ่งนั้นหาบ่เห็น
ทำไมเหินฟ้าอย่างนั้นล่ะ กี่โนหนึ่งอยู่
เออขึ้นไปเทิงๆหาเงาใหม่
เฮ้ยนั่น
โคโลคิเลพี่น้อง เอาไปปลูก
อืม
ขุดไปปลูกไว้จังสิ หัว เป็นตาแสบกะ ต้มพี่น้อง
นี่โนหนึ่งเอ้า
มันบ่ทันได้ก้างใบมันต้มเปื่อยดีแสบแสบเหนียว
ต้องของบ่
ตัวนี้เป็นมันน้อย ขันเป็นมันใหญ่ก็หัวใหญ่
ต้องของ
อืม
เบิ่งเด้อ
บางเครือนี่หัวใหญ่ขนาดพี่น้องเลย
สวย อะไรอย่างวะ
ตัวนี้
ทำไมมีแค่นี้
หัวเป็นดุม อืม ยามนี้คือหลายเห็นเนาะนอสางลาง
อโย
อืม <laughs> นอหัว นกกาเข้ารังแล้วค่ำแล้วพี่น้อง
เพื่อนหนึ่งว่ะ
ละลาย ยามแรงๆก็ส่วนกันมาออกจากบ้าน
เป็นยางไงได้วะ
ไก่ สิหมอเขาหมอแกงล่ะ
คือหัวบ่ใหญ่วะ นี่นะ เป็นต้นยางไงเลย
อืม อืม
ไป
อืมโอ้ยหัวหน้าใหญ่ โอ้ยเลี่ยนไอเละ
จะได้ดิ
โอ้ย
โอ้
จับขวัญมันออกมาเลยนะ อืม อืม โอ้ย เลี่ยนไอเละ อืมคมลำเข็มแหลม หัวงามอยู่ นี่หัวหนึ่ง หัวหนึ่งข้างเงาอยู่นี่ โคโลอยู่
ต้องถอยบ่
มันสิลงอยู่เทิงกับแทบเพราะแต่แทบมันเป็นโนนมันสิเป็นหัวเทิงเทิง
อืมอุ้ย
อืม
มาทันสุด
อืม
ลงคอ
อืม <laughs> สับหัวมัน <laughs> เฮ้ยนั่นว่าว่า <laughs>
อืมเบิดเลย
คำแรงมาคำพ่อแหงมาสวนกันมาคุณมันไปตุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย โอ้
<laughs>
โอ้ย
ซับ <laughs> ไอ้ดินหมองนี้มันยังลมแน่นะเนาะ พวกคนอยู่ได้
ต้นนั้นดิ้นบ่พอดิ้นมากล
อืม
นี่หัวมันนี่
ดี เห็นหัวแล้ว ตะวันก็ใกล้จะค่ำเลยพี่น้องเอ้ย แต่ลมลมตก
อืม
หามันต้มยามแรง
ถือหัวโอ้ย
โอ้คุมลุม
โอ้ บ่ใหญ่ปานใดวะ
คุมลุมคุมลุมคุมลุมอืม ลองดูว่าจะได้อีกไหมโอ้ยนอขึ้นสร้างหลังมืดตินอ คนข้าวหนึ่งก็ได้พ่อมาต้มดอกพี่น้อง คนบ่ดน คุมลุมนี่แล้วมันแสบ
โอ้ยหัวสองแงม
อืม
เอารุดจ่อย
อืม สองเงียม
นี่ สามหัวพุ่นว่าน่ะ
อู้นั่นดิแนมเห็นอยู่นี่
เฮ้ยมันหัวทอมันหยัง
จัก
หนักดี
โอ้ โอ้ยว่าแต่หัวใหญ่ มันเป็นโล่งข้างหน้านั่นตีนั่น
บ่ลงคือกัน
ฮะ
เลาะไปใส่บุญ นี่ นี่
ดึงดึงออกจากกุกใหม่เบิ้งมันฆ่าบ่น่ะ ฮะฮะนั่น หัวมัน โอ้ขี้เหร่
อืมอีกของนึง สุดละ
นะ
เออ
โอ้สุดเทียนั่น
เด่น
อ๋อห้อยเขาซับมาปะ
นะ
โอ้ยติงอันสองเขาเสียเอาหัวไปตีนพี่น้องเอ้ย
จะเป็นบ่เป็นบ่เป็นปานนั้น
ต้นนี้ล่ะนี่ต้องเป็นเพราะว่าเขากุนไปหนึ่งจมบักใหญ่
นี่หยัง